พาชมบรรยากาศบรรยากาศบ้านเรานะเพื่อนๆบรรยากาศบ้านเราช่วงเช้า นี่หลังจากฉันกลับจากตลาดนัดนะก็จะมาดู พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะพระอาทิตย์กำลังขึ้น ตอนนี้พระอาทิตย์ก็มีเสียงนกด้วยนี่นกกำลังออกจากรังนกเยอะมากแถวนี้ตรงนี้ก็ สถานที่ตรงนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำ
สวัสดีค่ะอันนี้สวยงามมากนะคะ
สวัสดี สวัสดีค่ะลุงวาดสวัสดีพอดีเพื่อนบ้านทักเนาะ ดอกบัวเนาะดอกบัวก็กำลังบาน ดอกบัวแดงค่ะตรงนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำบ้านดอนยาว บรรยากาศบ้านเราเนาะบรรยากาศบ้านเรา ดอกบัวกำลังบานเต็มเลยเพื่อนๆหมอกก็เริ่มจางหาย ตอนนี้หมอกเมื่อเช้านี่หมอกเยอะมากนะคะแต่มัวแต่ไปตลาดนัดก็เลยไม่ได้มา ไม่ได้มาถ่ายให้ดู นกก็หลายหลาย มาดูวิวบรรยากาศบ้านเราเนาะ สวยๆงามๆค่ะเพื่อนๆก็มีบางคนก็กำลังหาปลาอยู่ในอ่างเนาะ หาปลาอยู่ในอ่างเก็บน้ำนู่นไกลๆนั่นเห็นบอกเพื่อนๆนั่นแหละเขาหาปลาอยู่ บรรยากาศลั่นเราก็ประมาณนี้เนาะ ฝั่งอันนี้คือฝั่งตรงนี้ก็คือตรงกลางก็เป็นอ่างตามที่เคยถ่ายให้ดูเนาะตรงตรงกลางก็เป็นเทศบาลนะคะตรงนั้นนะเป็นเทศบาลเนาะ บรรยากาศแม่น้ำล้อมรอบเด้ออ่างเก็บน้ำนี่เขาขุดล้อมรอบล้อมรอบไปจนถึงนู่นฝั่งนู้นจะเป็นบ้านทั้งฉันฝั่งตรงข้ามกับกล้องที่ถ่ายอยู่เนี่ยนะคะ ก็เป็นบ้านฉันอยู่นู่น ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดอีกทางก็เป็นโรงเรียน ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะบรรยากาศตรงนี้สวยงามมากค่ะเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็นจุดพักผ่อนชมวิวนะคะข้างในก็จะเป็นสถานที่ที่ มีสนามกีฬาฟุตบอลที่เคยไปถ่ายให้ดูนั่นแหละค่ะ พามาดูบรรยากาศสวยๆงามๆตอนเช้าเนาะอากาศดีค่ะเพื่อนๆอากาศดีอากาศบริสุทธิ์นะคะ มาชมวิวด้วยกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมอย่าลืมชมโฆษณาให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ พาดูรอบๆพาดูรอบๆ